สวัสดีครับ วันนี้ Channel อร่อยจังก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู แกงอ่อมเนื้อฟักทองอ่อนอร่อยๆนะครับ สูตรนี้จะได้น้ำแกงที่เข้มข้นนะครับ เพื่อนๆก็ตามมาดูกันเลยครับ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับผมใช้เนื้อสันนอกนะครับ หั่นชิ้นประมาณนี้ครับ แล้วก็เครื่องแกงของเราก็จะมีพริกจินดา พริกแห้ง ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดงนะครับ ตรงนี้เราจะโขลกนะครับ ผักที่ผมใช้ก็จะมีผักชีลาวครับ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอม แล้วก็ผักกวางตุ้งนะครับ แล้วตรงนี้ผมชอบมากนะครับ ฟักทองอ่อนนะครับ แล้วก็มีเลือด มีเพี้ยนะครับ โอเค เรามาซอยตะไคร้เตรียมไว้กันก่อนครับ หอมแดงครับ ซอยไว้ครับ เพื่อจะได้โขลกได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ ใส่ตะไคร้ลงไปครับ หอมแดง พริกแห้ง พริกจินดาแดงครับ ตรงนี้เราจะโขลกไว้เป็นเครื่องแกงนะครับ ผมก็โขลกหยาบๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โขลกเตรียมไว้เลย นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเรามาหั่นผักครับ ก็ผักชีลาวก็ตรงนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ความยาว ต้นหอมนะครับ ก็ความยาวก็ประมาณหนึ่งนิ้วครับ หั่นเตรียมไว้ครับ ผักกวางตุ้งครับ ก็หั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ แล้วก็ฟักทองอ่อนนะครับ ฟักทองอ่อนนี่เวลาแกง จะหวานมากครับเพื่อนๆ เราจะใช้ทั้งลูกอย่างนี้เลยนะครับ เปลือกผมไม่ต้องปอกนะครับ หั่นเป็นท่อนประมาณนี้ ทั้งลูกเตรียมไว้ครับ เราใช้น้ำเปล่าประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป แล้วก็พอน้ำแกงของเราเดือดนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่ฟักทองอ่อนลงไปก่อนครับ เพราะสุกยากหน่อยนะครับ ใส่ฟักทองอ่อนลงไปครับเพื่อนๆ ในฤดูนี้นะครับ ฟักทองอ่อนก็เยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอามาแกงกันนะครับ จะได้รสชาติที่หวานนะครับ ฟักทองอ่อน ต่อไปผมจะใส่เนื้อลงไปครับ เนื้อผมใช้ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับ ก็หั่นความหนาบางก็ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปครับ เป็นผักใบนะครับที่เหลือนะครับ ใส่กวางตุ้งลงไป ตามด้วยผักชีลาวครับ ใส่ลงไปที่เราเตรียมไว้ ต้นหอมซอยครับ ใส่ลงไปครับ ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ ผมใส่เพี้ยนะครับ ประมาณสาม สามทัพพีนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ อีก สาม ทัพพีนะครับ ตรงนี้จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นของน้ำแกงได้นะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ผมใช้ประมาณ สอง ทัพพีครับ ใส่ลงไป กลิ่นเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันนะครับ สูตรนี้ ผงชูรส หนึ่ง ช้อนชา ผมใส่เกลือ หนึ่ง ช้อนชาครับ ใส่ลงไป น้ำปลาอีกประมาณ หนึ่ง ทัพพีครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราเคี่ยวอีกสักครู่ก็เป็นอันใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ก็ขอแนะนำให้ชิมทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆ เวลาทำเมนูอาหารใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปครับ ชิมรสชาติครับ ตรงนี้ผมก็ได้รสชาติที่ต้องการแล้วครับ ผมก็จะทำการตักเสิร์ฟเตรียมรับประทานได้เลยครับ นี่ครับก็ได้เรียบร้อยสำหรับแกงอ่อมเนื้อ ฟักทองอ่อนนะครับ อร่อยๆเลยนะครับ ได้น้ำแกงที่เข้มข้นนะครับ สูตรนี้ ทั้งส่วนผสมทั้งหมดผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ